สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูกวางจะพามารู้จักเกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีไทยกันนะคะ ในการแบ่งประเภทของเครื่องดนตรีไทยนั้น จะถือเอากริยาที่บรรเลงให้เกิดเป็นเสียงขึ้น เป็นเครื่องแบ่งประเภทนั้นๆค่ะ เครื่องดนตรีไทยของเรานะคะ มีทั้งหมด 4 ประเภท ก็คือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ เครื่องดนตรีไทยประเภทดีดนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีประเภทที่มีสายตั้งแต่ 1 ถึง 7 สาย เสียงเกิดจากการดีดด้วยมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างหนึ่งกดสายตามที่เสียงต้องการ ลักษณะของเครื่องดนตรีประเภทนี้นะคะ จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นกระพุ้ง หรือบางทีเรียกว่ากระโหลก เพื่อสำหรับทำให้เสียงดีดก้องกังวาน มีคันทวน ลูกบิด สะพานหนู หรือนม เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดเสียง เครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะ เช่น กระจับปี่ จะเข้ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ คือเครื่องดนตรีไทยประเภทสี เครื่องสี หมายถึง เครื่องดนตรีประเภทหนึ่งที่มีสายทำให้เกิดเสียงได้โดยการสี เครื่องดนตรีประเภทนี้นะคะ เช่น ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย หรือสล้อ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ คือเครื่องดนตรีประเภทตี เครื่องตีนะคะ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องประเภทที่เก่าแก่ที่สุด เครื่องตีของไทยเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 จำพวกด้วยกัน ก็คือ เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ และเครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เครื่องตี เช่น กรับ ฉิ่ง ระนาด ฆ้องวง ตะโพน กองตะโพน กองมโหรี เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ประเภทสุดท้ายคือ เครื่องเป่า เครื่องเป่านะคะ คือเครื่องดนตรีที่ใช้ลมเป่าทำให้เกิดเสียง แบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่มีลิ้น และแบบที่ไม่มีลิ้น เครื่องเป่าหลักๆของไทยเรานะคะ เช่น ปี่ และขลุ่ยค่ะ